ถึงเรื่องสำคัญมากอันนี้อยากให้ท่านผู้ชมจับตาดูนะฮะ
ค่ะ
4+1
อืม
4+1เราเคยทำข่าวไปเนาะตอนนั้นจำได้ไหมคะ
ใช
อันนั้น่เป็นเปิดตัวละคร
เปิดตัวละครตอนนี้ก็ออกไปแล้วกี่เรื่องเอ่ยตอนนี้ออกไปแล้ว
คือออกจากช่องไป
ไม่ใช่ออกอากาศ
อ๋อ
มีเพลิงทรนง
มีเพิงทองลงเป็นน้องมาริโอนะคะแล้วก็เพิ่งจบไปตะวันเดือดก็คือน้องหมาก
ค่ะ
โอ้ตะวันเดือดเขาบอกเรตติ้ง
ดีมากเรตติ้ง16เรตติ้งดีสุดๆเลยจะพูดแต่เดี๋ยวก็จะดูไม่ดีนะ
ดีมาก
ฮะ
เรตติ้งดีมาก เรตติ้งดีกว่าเราอีก
ฮะ
เรตติ้งดีกว่าเมียแต่งอีก
อันนั้นมันก็ต้องแน่นอนอยู่
แต่ก็ไม่เป็นไรไม่แคร์เพราะว่ามันคนละกลุ่มกันค่ะคุณผู้ชมอย่า
คนละกลุ่มคนดูกลุ่มเดียวกัน
นิสัย
โอเค
ไม่ดี นิสัยไม่ดีเรตติ้งดีจริงเรตติ้งดี
ไม่แต่ว่าอันนั้นแสดงให้เห็นว่า 4+1เขาแรงจริง
แรงจริงค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะออกมาอีกนะก็จะ
เออ รอยมาร
มีน้องบอยปกรณ์แล้วก็มีน้องณเดชน์
เนี่ยบอยกำลังจะลงเนี่ยเรื่องอะไรเนี่ย
ใช่รอยมารค่ะแล้วก็จะมีน้องณเดชน์แล้วก็มีน้องภูภูมิ
รอยมาร อ่าค่ะ
นะคะโอ้โห 5 คนนี้ตอนนี้ไม่ใช่แค่ฮอตแค่นั้นนะพอละครออกไปเรตติ้งดีมากก็เลยจะทำ concert นะคะก็จะเป็น5หนุ่มนี่แหละนะคะทำ
อืมว้าว
concert กันนะคะที่ยังไม่เคยมีใครเห็นมาก่อนแน่นอนนี่แค่ถ่ายรูปมาดูสิ
นี่น้องหมากใช่ไหมเนี่
น้องมา
น้องหมักอ่ะ
ย
กมาก ไม่ใช่หมากน้องหมากค่ะนี่แค่ถ่ายรูปนะยังหล่อขนาดน้องภูภูมิค่ะน้องพระเอกใหม่ค่ะน้องเคนภูภูมินะคะ
อันนี้ใคร เคนเหรอ อ๋อ
นี่
นี่
นี่บอย
มีน้องบอย
คุณบอยปกรณ์
นี่จะไปมีเรื่องกับใครเหรอบอยเนี่ย
ดูเป็นเกาหลีมาก
อ่
เป็นญี่ปุ่น
อ๋อ
า นี่น้องมาริโอ
มาริโอ
อืม
หล่อได้อีกอ่ะ
เคยมานั่งตรงนี้ของเราสองคนแล้วนะน้องมาริโอน้องหมากใช่ไหม
น่ารักไหมล่ะ น่ารักเนาะ
ฮะ
ตอนนี้ก็เหลือน้องบอยน้องณเดชน์น้อง
แล้วน้อง
คืออยากให้เขามา
หนุ่ยนั่งอยู่มา9 ปีแล้วไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอไบร์ท
เนี่ย น้องหนุ่ยน่ารัก
ไบร์ทเห็นพี่เมื่อ20
น้องยุทธ
ปีที่แล้วนี่นะ อย่างนี้เลยอ่ะ
เป็นยังไง
อย่างนี้เลยอ่ะ
เออ
อย่างนี้คืออะไร
แล้วชะตาชีวิตมันเกิดอะไรขึ้น
ชีวิตมันเปลี่ยนเร็วอ่ะ
ไม่มีเสียงครับ